จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง
ค่ะ
โพสต์ข้อข้อความลงในกลุ่มผู้บริโภคระบุว่าซื้อมะขามหวานสั่งออนไลน์จากเพชรบูรณ์
เออเห็นบ่เห็นบ่
เอา ให้ผู้ว่าไม่กินเบิงด้วยมันเป็น <laughs> แล้วผู้ว่าเราสีว่าจังได
เจอขึ้นลาทั้งถุงเลย
เออถ้าแบบนี้ผู้ว่าต่อให้คุณนายมากินช่วยเลยล่ะแบบนี้
เออเอาเอาเอาอ่านไป
จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ข้อความลงในกลุ่มผู้ผู้บริโภคระบุว่า
อืม
ซื้อมะขามหวานสั่งออนไลน์จากเพชรบูรณ์ ร้านก็ดูน่าเชื่อถือมาก คนตามหลายหมื่นคอมเมนต์อย่างแน่นแต่พอได้รับมาพบว่าราขึ้นเกือบทั้งถุงเลยค่ะกินไม่ได้ ทักถามร้าน ก็ไม่ตอบ อ่านอยู่แต่ไม่ตอบ
อืม
เออแปลกไหม ทีนี้หลังจากกระหน่ำแชท ร้านก็ตอบกลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ยินดีคืนเงินในส่วนของมะขาม หมูให้หนึ่งกิโลกรัม
มะขามหมูรู้จักไหม บ้านไม่เผ็ดเอิญมะขามโค
เออเป็นการรับผิดชอบค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้เข็ดแล้วค่ะคงซื้อแบบแกะเปลือกชัวร์กว่า
อืม
ขอบคุณทุกท่านในกลุ่มสำหรับคำแนะนำนะคะพร้อมทั้งมีการนำมะขามหมูที่เสียหายมาโพสต์ประกอบ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากจนกลายเป็นกระแสดราม่าในโซเชียลรวมถึงมะขามหวานยังเป็นของดีขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ จากคำขวัญของจังหวัดที่ระบุว่า เมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าเขาคออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมือง ตามที่มีการเสนอไปแล้วนั้นล่าสุด เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามที่ร้านมะขามหวานแห่งหนึ่งในอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์โดยแม่ค้าเจ้าของร้านเปิดเผยว่า สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการส่งที่ล่าช้า โดยเฉพาะมะขามหมู ซึ่งปัจจุบันผลผลิตกำลังออกสู่ท้องตลาดและมะขามหมูถือเป็นผลผลิตที่ผู้บริโภคนิยมรับประทานมากกว่ามะขามสุก แต่การส่งมะขามหมูทางพัสดุส่วนใหญ่มักจะเกิดความเสียหายกับฝักมะขามคือเนื้อเนื้อในมันอาจจะเน่าและขึ้นรา ก็มันส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดแต่เราก็ยินดี คืนให้นะครับ
ค่ะ
หมายความว่าส่งส่งไปแทนให้
อืม
สาเหตุอาจจะเกิดจากการแพ็คที่แน่นเกินไป
อืม
ทำให้การระบายอากาศไม่ดีพอประกอบกับระยะเวลาในการส่งถึงผู้บริโภคอาจจะล่าช้า
อืม
หรือบางที
ค่ะ
เราไม่รู้เราไม่ได้แกะดูเนาะ
ค่ะ
เออคือคือพืชผลทางการเกษตรนี่
ค่ะมันของสด
เออมันมันบางทีมันก็มีเน่ามีอะไรเป็นเหมือนเราไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้ ตามท้องตลาดบางทีเขาก็ไม่ให้เราเลือกเนาะเขาก็คละกันมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกันมา
เอออย่างเงาะอย่างมังคุดที่เธอซื้อมานะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเราก็เคยกิน
ได้กินครึ่งหนึ่ง
กินครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่เราก็เป็นคนแบบ
อืม
ก็ยังไงอ่ะ
ไม่โวยวายไม่ไปต่อว่า
ก็ไม่เป็นไรก็เออ ไม่ต่อว่าก็จบจบกันไป
ค่ะ เพราะว่าการค้าการขายเนาะ
บางทีมันไม่รู้เนาะ
ถ้าสมมติเราจะไปคัดเอาแต่ลูกดีๆ แม่ค้าเขาก็บอกว่า แล้วลูกที่มันไม่สวยแล้วหนูจะไปขายยังไงใช่ไหม
เออ เอ
เขาก็คละกันมา
อ มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้จบแล้วเรื่องดราม่านี่
ค่ะ
จบแล้วเพราะว่าเขาก็ส่งมะขามมาแทนแล้วได้ของดีมีคุณภาพแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คนก็แชร์กันไปเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องดราม่า
มันจะเสียหาย
เออเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ให้กินคือเก่าละ
ค่ะ ค่ะ